มันไม่ได้เลยอ่ะ
นี่มาอีก
ทุกคนเปิดไมค์ยัง
ผมได้ยินเสียงเฉยๆถ่ายไม่ได้
เอ็มยืนไหม เอ็มยืนไหม เอ็ม
เอกสารหลักฐานหรือว่ามีการสอบอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็เป็นเรื่องของศาลนะคะที่จะสอบถาม
ครับ
ค่ะ สอบถาม แนวทางเกี่ยวกับความพร้อมเฉยๆอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
และในส่วนของอัยการเองนะฮะจะต้องมีชี้แจงอะไรกับศาลไหมฮะ
คือเราพร้อมให้ข้อมูลทุกอย่างในกระบวนพิจารณาอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรเราพร้อมข้อมูลทุกอย่างพร้อมค่ะ ค่ะ
เราสามารถที่จะเรียกร้องเอกสารจากในส่วนของจำเลยได้ทั้งได้ไหมฮะที่หากขาดหรืออะไรที่จะต้องชี้แจงอะไรเงี้ย
อ๋ออันนั้นเป็นเพราะขณะนี้ต้องยอมรับว่ากระบวนการเข้าสู่การพิจารณาของศาลแล้วอันนี้ณตรงนี้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยก็คือศาลจะเป็นผู้ดำเนินกระบวนพิจารณาเป็นหลักค่ะ
ครับ
ค่ะ
และในประเด็นที่คุณแม่เรียกร้องเรื่องค่าเสียหายกับ ทางฝั่งผู้ก่อเหตุอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้มันเข้าสู่กระบวนการของอาญาไหม
มันเป็นส่วนต่างหากแยกจากทางที่เท่าที่ทราบจากข่าวเหมือนกันเราก็ไม่ทราบนะคะคงแยกต่างหากจากกระบวนพิจารณาคดีอาญาค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตรงนั้นเป็นคดีแพ่งใช่ไหม
แพ่งค่ะเป็นส่วนแพ่งค่ะการเรียกค่าเสียหาย
ซึ่งมันจะไม่เกี่ยวข้องกับคดีอาญาและมันหรือมีผลกระทบอะไรกับคดีอาญาเลยใช่ไหม
ตามที่ทาง ตอบคำถามไปแล้วก็คือในลักษณะ มันเป็นเรื่อง การชดใช้ค่าเสียหายเนี่ยปกติทั่วไปมันเป็นดุลพินิจในการประกอบการพิจารณาของศาล
ครับ
ในขั้นตอนสุดท้ายมากกว่าค่ะ
สำหรับการพิจารณาคดีอาญากับแพ่ง คดีเนี้ยมันพิจารณาคู่กันไปหรือเปล่าฮะจะต้องรอผลฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือไม่ยังไง
เท่า ตอนนี้เฉพาะมีการเฉพาะพิจารณาเฉพาะคดีอาญาค่ะในศาลกระบวนพิจารณาตอนนี้ในชั้นศาลที่มาเนี่ยเป็นคดีอาญาล้วนๆค่ะไม่มีคดีแพ่งเกี่ยว
อืม
ณตอนนี้นะคะ
อืม
ไม่มีคดีแพ่งเกี่ยวในส่วนของพนักงานอัยการ
อืมตรงนั้นก็ต้องไปฟ้องแพ่งกันอีกขั้นตอนหนึ่ง
อันนั้นมันเป็นเรื่องของตัวระหว่างตัวความคือคู่ความเอกชนคือเราทำหน้าที่คนละส่วนก็คงจะต้องไปสอบถามทางคู่ความที่เกี่ยวข้องอะค่ะเราคงไม่ไปก้าวล่วงในส่วนของเขาแต่ของเราก็คือในส่วนเท่าที่แจ้งตั้งแต่แรกว่ามีการดำเนินคดีอาญาแล้วก็มีการฟ้องในส่วนของอาญาของเราเป็นส่วนอาญายังยืนยันค่ะไม่ได้เกี่ยวกับทางแพ่งนะตอนนี้นะคะทางแพ่งที่ออกข่าวก็คงไม่ต้องสอบถามทางคู่กรณีระหว่างกันเองค่ะ
ส่วนคดีอาญาทางอัยการมีอะไรหนักใจหรือว่ามีอะไรกังวลไหมฮะ
เราทำงานเต็มที่อยู่แล้วค่ะไม่ต้องกังวลขอให้มั่นใจในอัยการกันแล้วกัน
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
ไม่อยากออกโทรทัศน์เลย กรรมการเข้าเนี่ย
สวัสดีครับคุณแม่ครับเดินตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ สักหนึ่งนาทีครับคุณแม่ ครับผม คุณแม่ไม่ร้อนเลยครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับเดินตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ สักหนึ่งนาทีครับคุณแม่ ครับผม คุณแม่ไม่ร้อนเลยครับ
ได้ไหมได้ไหม
โอเคนะ
หนึ่งสอง
คุณแม่ฮะวันนี้ได้เตรียมอะไรมาที่จะชี้แจงต่อศาลไหมฮะคุณแม่
ค่ะ มีเอกสารข่าวแจกค่ะ
อ่าฮะ
สองใบเนาะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวลองอ่านกันดูแล้วก็ ทำข่าวได้เลย
พอจะบอกได้ไหมในเอกสารระบุว่าไงบ้างฮะ
เดี๋ยว ก็เกี่ยวกับเรื่องความคืบหน้าในคดีล่ะค่ะ
ความคืบหน้า
ครับ
อ่า
อืม
แล้วก็เราก็พบเอกสารพบอะไรหลักฐาน
ของพยานหลักฐานใหม่
พบหลักพยานหลักฐานใหม่
อืม
อืม
เป็นอะไรฮะพยานหลักฐานใหม่
อ๋อเดี๋ยวให้ดูในเอกสารนะคะ
อืม
เพราะว่ามันมีข้อความเป็นหัวข้ออะไรละ
เป็นนิติวิทยาศาสตร์หรือว่าเป็น
ประมาณนั้นประมาณ
ลายลักษณ์อักษร
เป็นนิติวิทยาศาสตร์
อ่า
เป็นชิ้นเป็นอัน
ของคุณแตงโมใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
อืม
เป็นหลักฐานใหม่เป็นครับแม่
ใช่หลักฐานใหม่
หลักฐานใหม่ใช่ไหมครับ
มันสื่ออะไรได้ฮะ
ก็อาจจะมีประโยชน์ต่อรูปคดี
เดี๋ยว มีประโยชน์ค่ะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวลองไปอ่านดูค่ะ
ถึงขั้นทำให้คดีเนี่ย เข้าข้างคุณแม่เลยได้ไหม
ก็อาจจะมีผลครับอาจจะมีผลในทางบวก
อืม อืมตรงนั้นคุณแม่ก็เลยมั่นใจใช่ไหมฮะ ที่จะทำให้ความจริงปรากฏ
ใช่ค่ะ
อืม
คุณแม่แล้วแนวโน้มการไกล่เกลี่ยค่าชดเชยที่จะเรียกเพิ่มเนี่ยมีแนวโน้มยังไงบ้างครับ
อืม
เดี๋ยวต้องไปคุยข้างบนศาลค่ะ
ต้องวันนี้ครับต้องวันนี้
อืม แต่ดูเหมือนว่าทางทนายของแต่ละท่านเนี่ยก็ยืนยันว่าถ้าคดีอาญาไม่จบก็จะไม่พิจารณาเรื่องความเสียหาย40 ล้านที่คุณแม่เรียก
ตรงนี้ต้องขออนุญาตนะครับ ก็คือส่วนเรียกร้องค่าเสียหายนะครับ
โทษครับคุณแม่
เป็นในส่วนประมวลกฎหมายอาญามาตรา
ขอบคุณครับ
40/1 ครับ
อืม
ตรงนี้ก็คือคุณแม่มีสิทธิ์ในการเรียกร้องค่าเสียหาย
อืม
อยู่แล้วนะครับ
อืม
ไม่จำเป็นต้องรอของคดีอาญา
แต่ในขณะเดียวกันเขาก็บอกว่าเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่จ่าย
ตรงนี้
ถ้าเขาไม่ผิด
ตรงนี้ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของศาลครับตอนนี้ศาลยังไม่ได้พิพากษาคดีเพราะฉะนั้นคดี
อืม อืม
ยังถือว่ายังไม่เป็นเสร็จเด็ดขาด
อืม
เราก็สามารถนำเสนอพยานหลักฐานเข้าไปเพื่อที่จะประกอบกับการพิจารณาของศาล
อืม
ครับผม
ครับเรียกร้องเนี่ยมันเป็นธรรมกับคุณแม่ไหม
ก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการชดใช้คุณแม่ได้เห็นไหมว่าในการยินยอมค่าชดใช้เนี่ยได้คุณแม่ได้เซ็นไป
คือตรงนี้นะครับ
คืออย่าง นี้ครับปล่อยให้กระบวนพิจารณาในวันนี้ เสร็จสิ้นก่อนแล้วลงมาเนี่ย
อ่า
เราจะอธิบาย
เราจะมาอธิบายรายละเอียด
รายละเอียดให้หมดเพราะว่าวันนี้เตรียมตัวมาเนี่ยเพื่อที่จะ
นะครับ
มาแถลงศาล
ครับ
มาให้ศาลสอบถามนะครับ รอให้กระบวนพิจารณาในวันนี้เสร็จสิ้นก่อนแล้วความกระจ่างต่างๆเดี๋ยวเราจะ ได้นำเสนอสื่อมวลชนต่อไป
แสดงว่าต่างคนต่างมีความมั่นใจในหลักฐานของตัวเอง
ว่า
ครับผมมั่นใจครับวันนี้มั่นใจครับคือ
ว่า อ่ะฮะ
ผมในฐานะที่ปรึกษากฎหมายของคุณแม่นะครับเป็นหัวหน้าทีมนะครับเราได้ยื่นคำร้องสด4คำร้องนะครับในเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2565 นะครับคำร้องที่สำคัญคือเราอาจจะต้องเข้าไปโจทก์ร่วมอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากพบพยานหลักฐานใหม่นะครับเป็นพยานหลักฐานสำคัญนะฮะ
อืม อืม
คือพยานหลักฐานชิ้นนี้นี่อาจจะมีผลต่อการพิจารณา วินิจฉัยของศาลนะฮะที่จะ ให้จำเลยนะฮะได้รับผลของการกระทำนะฮะ
อืม
ก็เป็นเรื่องที่เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเราจะขออนุญาตไปพบ ไปเข้าไปสู่ห้องกระบวนพิจารณาก่อนนะ
แต่ก็ยังยืนยันว่าจะมีการเรียกร้อง40 ล้านเหมือนเดิม
40 ล้านนี่เป็นคำร้องที่2นะฮะนอกจากคำร้องขอเข้ายื่นเข้าโจทก์ร่วมแล้วคำร้องที่2เรามีการยื่นเพื่อให้จำเลยที่ยังค้างจ่ายนะครับที่ยังไม่ปฏิบัติตามสัญญานะครับ
อืม อืม
เนื่องจากตามกฎหมายประมวลกฎหมายอาญามาตรา 41เนี่ยเป็นสิทธิของคุณแม่สามารถที่จะเรียกร้องได้ตลอดเวลา
ครับ
และไม่จำกัดจำนวนนะครับ
อืม
ในตรงนี้เราสามารถที่จะ ให้ศาลท่านพิจารณาได้นะฮะว่าจำเลยที่ยังค้างจ่ายอยู่เนี่ย จะต้องปฏิบัติอย่างไรนะฮะและคดีที่มีการทำสัญญาปณีประนอมไปแล้วเนี่ยยังมิได้พิพากษาเป็นเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับผมขออนุญาตเรียนให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้รับทราบนะครับ
ครับ
ครับผม
โอเค
โอเคไม่เดี๋ยว จะขึ้นศาลแล้วครับ
ได้โอเค
เดี๋ยวเลย
เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยว่า
ได้
เวลามาก
เดี๋ยว
ขอบคุณครับ
นะครับเดี๋ยวจะมีผล
ศาลว่านะ
ครับ
นะ
ครับขอบคุณครับเอกสารแจก
ครับ
เดี๋ยวนี้เอกสาร
ได้ครับขอบคุณครับ แรก
ครับ
สองแผ่นนะคะ
ครับ
สองแผ่นขอบคุณมากคุณแม่
เหมือนกันฮะเดี๋ยวแจกจ่ายกันครับ
ขอบคุณครับคุณแม่กับทนายครับ
ครับ
รอคุณแม่นึกว่าคุณแม่จะไม่มา
อัยการบอกร้อนไม่ไหว
แล้วนี่ล่ะ
ที่เดี๋ยวนะหลักฐาน
วัน
หลักฐานอะไรก็แล้วแต่ ของการต้องผ่านการตรวจสอบ ถ้าไม่มีใครมีหลักฐานอะไร เขาห่วงเรื่องโจทย์ร่วมมากกว่าไม่ได้เกี่ยวอะไร แล้วตอบได้ไหม มัน อ้างหลักฐานใครจะอ้างหลักฐานของใครก็ได้มันไม่เกี่ยว ไอ้กระบวนการของเรามันไม่เกี่ยวว่าเอาอะไรมาเทียบนะ นึกออกไหมไปหยิบอะไรมาจากไหนมาเทียบไม่เอาเลย มันไม่เกี่ยวทุกอย่างมันขึ้นศาลอยู่แล้ว ไม่เลยค่ะ คือไม่รู้ว่าเขาไปให้ข้อมูลยังไงไม่เกี่ยวว่า อันนี้ข้อกฎหมายอธิบายได้ประเด็นเรื่องการมีส่วนร่วมเนี่ยมันจะมีแค่ว่าเป็นผู้เสียหายหรือไม่ ความผิดฐานที่ขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมศาลอนุญาตหรือไม่ แล้วเคยยื่นมาก่อนหรือไม่ศาลอนุญาตมาก่อนกระบวนการซ้ำหรือเปล่าถ้าไม่เป็นกระบวนพิจารณาซ้ำเป็นผู้เสียหายข้อหานั้น โจทก์ร่วมสามารถยื่นได้ ศาลอนุญาตประเด็นที่อ้างนั่นคือ เป็นบุคคลใครก็อ้างใครก็อ้างได้ มันศาลสั่งวินิจฉัยไว้ ครบถ้วนอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราทำรายงานเสริม
ข้างในเลยไป
บัตรเราไม่ต้องไปบัตรเราไม่ต้องไป
เอาโบ๊ทเอาโบ๊ทเอานะ
สองแล้วก็พอจำเลยที่หนึ่งที่สองรับสารภาพเนี่ยศาลท่านก็สั่ง ให้แยกสำนวนในส่วนจำเลยที่ปฏิเสธ ไปนะครับอันนี้ทุกอย่างกระบวนการพิจารณาที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ในส่วนของจำเลยที่ปฏิเสธ ครับ ดังนั้นทุกอย่างที่ คุณแซนกับผมดำเนินคดีมาในส่วนนี้ เราต้องมาเริ่มต้นในคดีใหม่
มาจากเรื่องของการที่เรื่องเยียวยาไปก่อนหน้านี้ด้วย
ไม่ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ
อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งอะค่ะแต่นั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง
มีส่วนหนึ่งเป็น
เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ก็ต้องแยกคดีแบบนี้
ใช่ครับก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็เป็นหลักกฎหมายว่าพอมีจำเลยบางคนรับสารภาพนะครับศาลท่านก็ต้องสั่งให้แยกสำนวนไป
ใช่
ในส่วนที่ปฏิเสธครับ
เราได้มีการปรึกษากันก่อนไหมคะกับจำเลยที่1และ2ว่าทำไมถึงมากลับคำรับสารภาพในช่วง
ไม่มีเลยค่ะ ไม่ทราบมาก่อนเลยค่ะ เพิ่งทราบวันนี้เดี๋ยวนี้ในห้องอะค่ะ
ก็รู้สึกตกใจอยู่
ก็
คือจริงๆประมาณไว้ระดับหนึ่งในส่วนตัวผมแต่ผมไม่ได้คิดว่า จะเป็นแบบคือรับสารภาพทุกข้อหา ที่ผมคิดไว้นะครับคือจำเลย1 2ผมไม่ได้คิดว่าจะรับสารภาพทุกข้อ คือแค่ประเมินเอาไว้พอรับสารภาพทุกข้อหาปุ๊บเนี่ยอย่างที่เรียนนะครับกฎหมายก็มีกระบวนการคือต้องแยกในส่วนที่ปฏิเสธ
พอ1กับ2รับสารภาพแล้วส่งผลกระทบกับจำเลยที่เหลือ
เป็นผลดีเลย เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเกรงใจกันในเรื่องของการดำเนินกระบวนพิจารณาคดีในชั้นศาลเพราะว่าเมื่อมีคนรับผิดแล้วเนี่ยจำเลย3 4 5 6ที่เหลือผมว่าเต็มที่ครับในเรื่องของการนำสืบ
เพราะว่าก่อน
เรารู้มาก่อนหน้านี้ครับว่าเขาจะมารับสารภาพแบบ
อ๋ออันนั้นไม่ทราบค่ะแต่ที่รู้คือแบบก่อนหน้านี้คือพวกเราตอนลงเรือนะคะขาไปพวกเราเป็นผู้โดยสารแต่ขากลับเราเป็นจำเลยค่ะแล้วคือ ตอนนี้เราจะสู้แบบไม่เกรงใจแล้วอะ ค่ะ
อันนี้แสดงว่าเราก็ต้อง ไม่ได้มีความสัมพันธ์กับจำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองแบบนี้เลยหรือเปล่า
อ๋อเปล่าค่ะไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่าสู้กันในเรื่องนี้ในเรื่องเป็นเรื่องไปนะคะ
สู้กันในเรื่องกระบวนการพิจารณาคดี
ค่ะ ใช
นะครับจะได้ไม่ต้อง
่
ติดใจติดเกรงใจกันในศาลนะอันนี้ทนายทุกท่านทราบอยู่ว่าเวลาเราทำหน้าที่ทนายความเนี่ยเวลามีจำเลยหลายๆคนเนี่ยการที่จะสืบพยานซักค้านอะไรเนี่ยบางทีมันติดจำเลยพวกเดียวกันที่เป็นเพื่อนอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องลำบากใจแต่พอแบบนี้นะครับเนี่ยมันชัดเจนแล้ว
ค่ะ
เห็นว่าทางทนายของคุณแม่ยื่นหลักฐานใหม่เพื่อจะขอเป็นโจทก์ร่วมฟ้องกับอัยการ
ผมได้ยินแต่เขาแถลงในศาลนะครับยังไม่เห็นหลักฐาน
ครับ ยังไม่เห็น
ครับ
เท่ากับว่ายังไม่มีหลักฐานชิ้นใหม่เข้าสู่กระบวนการ
ยังไม่เห็น
แต่อาจจะมีคดีใหม่ก็คือพี่ตุ๋ยจะดำเนินการฟ้องคุณแม่ให้กันแล้วอะนะคะเพราะว่าไหนๆคุณแม่ก็ใช้สิทธิ์ของคุณแม่ตามกฎหมาย
ครับ
ฉันคิดว่าถึงเวลาที่ฉันจะต้องใช้สิทธิ์ของแฟนตามกฎหมายที่เขาไปฟ้องกับคุณอัจฉริยะแล้วอะนะคะ ใช่
ฟ้องในเรื่อง
ในเรื่องอะไรนะคะพี่ตุ๋ย
เรื่องข้อหาฆาตกรรมที่ยื่นฟ้องไว้ที่นี่ ที่คุณแม่มอบอำนาจให้คุณอัจฉริยะครับแล้ว
บอกว่าเป็นคดีฆาตกรรม
ฆาตกรรมแล้วคุณแม่ก็มาถอนฟ้องไป
ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ย
แล้วซึ่งคุณแม่จะมาบอกว่าไม่ทราบไม่ได้เพราะว่ามีลายเซ็นคุณแม่อยู่ในนั้นน่ะนะคะ ใช่
ก็เดี๋ยว
ฟ้องเรียกค่าเสียหาย
ก็
ก็40,800,000 บาทค่ะ
เหมือนกันเท่ากัน
คาดว่านะคะ
เราฟ้องกลับ40 ล้าน8 แสน
ค่ะ
เท่ากับเรทนั้นเลย
ขอโทษค่ะก็คิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะคะ
อันนี้คุยกันไว้
คุยเล่นๆนะคะอันนี้
คุยกัน เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของเนื้อคดีว่าจะฟ้องข้อหาอะไรเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่
ศาลนัดอีกทีเมื่อไหร่
ในส่วนของจำเลยที่3 4 5 6ที่ศาลท่านสั่งแยกฟ้องเนี่ยเป็น28 เมษายนปีนี้
นัด
9 โมงเช้านัดเพื่อมา
สืบพยาน
เป็นคดีใหม่ ถูกแยกเป็นคดีใหม่ดังนั้นอย่างคุณแซนในคดีนี้เป็นจำเลยที่
หนึ่งแล้ว
3ก็จะเป็นจำเลยที่1
พี่ตุ๋ยค่ะ
ก็คือเริ่มต้นคดีใหม่ทั้งหมดนะครับ
ค่ะยังไงเราจะขอตัวก่อนนะคะวันนี้
ได้ครับขอบคุณนะครับ
คุณแซนคะหลังจากที่ปอโรเบิร์ตสารภาพเราได้ถามไหมว่าทำไมถึงมา
อ๋อไม่ถามค่ะ <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ทนายครับมีหลายข้อสงสัย
พี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ผู้ที่ให้ความสนใจนะครับในการมาคดีของคุณแม่พนิดาวันนี้ในคดีของคุณน้องแตงโมนะครับในเรื่องการตกเรือปริศนานะครับ ความคืบหน้าของคดีวันนี้ก็เป็นการรับสารภาพของจำเลยที่1กับที่2นะครับ เนื่องจากนะฮะจำเลยที่1 2รู้จักสำนึกนะครับแล้วก็หลักฐานพยานนี่ก็มีส่วนนะครับที่เราพบประเด็นใหม่ในการพบเรื่องของ วัตถุพยานเป็นกล้องหน้ารถนะครับมีการกู้ข้อมูลนะครับมีการลบล้างข้อมูลไปแล้วเรากู้ขึ้นมานะครับเป็นการยื่นในบัญชีพยานที่จะเข้าเป็นพยานหลักฐาน
เอ็มเสียงไม่เข้า
ของใหม่เข้าไปนะครับก็มีผลต่อทำให้ จำเลย มีความรู้สึกว่าอาจจะไปต่อไม่ได้นะครับก็เป็นเรื่องที่จะต้องรับสารภาพนะครับแล้วก็ในความรู้สึกที่ รู้จักสำนึกนะครับแล้วก็ข้อเท็จจริงที่ได้เกิดเหตุในบนเรือวันนั้นนะครับเป็นสิ่งที่คุณแม่พอใจมากนะครับวันนี้ที่ได้รับความยุติธรรมในส่วนนี้
จำเลย 1 2
นะครับ
การ
รับสารภาพในคดีอะไรบ้างครับ
รับสารภาพเนี่ยฮะเป็นการรับสารภาพของหลักฐานใหม่หรือว่าเขาตั้งป้อมที่จะมารับสารภาพในการ พิจารณาวันนี้
คือตอนนี้สำนวนคดีเดิมเนี่ยนะครับคดีที่มีอาคารอัยการฟ้องใหม่เนี่ยฟ้องเดิมเนี่ยนะครับก็คือคดีออ่าง789/65เนี่ย ศาลท่านได้จำหน่ายคดีแล้วนะครับจำหน่ายคดีก็คือเฉพาะจำเลยที่1ที่2นะครับก็คือ ในเหตุที่จำเลยที่3ที่4ไม่ยอมรับสารภาพเนี่ยท่านเจ้าพนักงานอัยการก็จะต้องเป็นตั้งสำนวนฟ้องใหม่เข้ามานะครับ
แล้วเขารับสารภาพคดีไหน
9 เป็นคดีประมาทครับที่อัยการสั่งฟ้องในสำนวน
คดีอะไร
คดีหลัก
แรกคดีหลักครับ
คดีหลัก
ในคดีนี้นะครับที่เขารับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เขาปฏิเสธหรือว่าเขารับสารภาพ
ปฏิเสธครับปฏิเสธมาตลอดครับผม
ปฏิเสธแล้ววันนี้การที่รับสารภาพรับเพราะหลักฐานใหม่หรือว่าเขาตั้งป้อม
ก็มีส่วนครับมีส่วนครับ ไม่ได้มีความตั้งป้อมว่าจะสู้คดีตอนนี้ก็คือเป็นที่ยุตินะฮะ
แล้วรับหลักฐานใหม่ที่ว่ามีอะไรบ้างฮะ
เดี๋ยว
คืออย่างนี้ครับ
ผมให้รายละเอียดไปแล้วครับ
คืออย่างนี้ครับ คือเรื่องหลักฐานใหม่เนี่ยมันเป็น เรื่องที่จะต้องไปพิจารณาในอีกคดีหนึ่งซึ่งอัยการเนี่ยพนักงานอัยการเนี่ยจะต้องมายื่นฟ้องใหม่เนี่ยภาย นัดกันแล้วเนี่ย
ภายใน15 วัน
วันที่ 17 เดือนนี้นะฮะ
ครับ เดือนนี้ครับ
เดือนนี้นะฮะที่พนักงานอัยการเนี่ยจะต้องมายื่นฟ้องจำเลยที่1
เดือนมีนาคม
2 3 4 5จำเลยที่3 4 5 6 4 คนเนี่ยฟ้องใหม่ในวันที่17นี้
แล้ววันนี้มีการแสดงหลักฐานใหม่กับศาลไหม
คืออย่างนี้ครับ คือตอนนี้
เราได้ยื่นบัญชีพยานไปแล้วนะครับ
ในวันนี้เนี่ย
ครับ
กระบวนพิจารณาของวันนี้เนี่ยคือ รับคุณแม่เนี่ยเข้าไปเป็นโจทก์ร่วมของคดี
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับแล้วก็ให้คุณแม่เนี่ยใช้สิทธิ์ในการ
ใช่ครับ เรียกร้อง
เรียกร้องค่าเสียหายกับจำเลยที่3ที่4ที่5ที่6
ค่าเสียหาย
ครับ
นะครับศาลรับนะครับแล้วก็ ในส่วนของ
สำนวนที่ 2นะฮะ
สำนวน ฮะ
ในส่วนของสำนวนที่ภายใน15วันเนี่ยท่านเจ้าพนักงานอัยการจะสั่งฟ้องนะฮะที่จะเป็นฟ้องสำนวนใหม่ในคดีเดิมนะครับคดีประมาทนะฮะคุณแม่ใช้สิทธิตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา5วงเล็บ2ได้อีกนะครับในเรื่องของเข้าไปโจทก์ร่วมวันนี้ศาลก็อนุญาตแล้วนะฮะแล้วก็ในสำนวนใหม่เนี่ยก็จะต้องมีสิทธิ์เรียกค่าเสียหายตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา14 วงเล็บ 1ครับ 14/1ครับ
งั้นย้อนกลับไปคดีที่ว่าคดีประมาท เนี่ยก่อนหน้านี้คุณแม่เนี่ยเคยขอเป็นโจทก์ร่วมไปแล้วครั้งหนึ่ง
ครับ
ตรงนั้นมีการถอนหรือว่ายกเลิกไปแล้วหรือยัง
คือตอนนี้
ตอนนี้ครับ เอาอย่างนี้นะครับเอาง่ายๆเลยครับตอนนี้
ครับ
ศาลเนี่ยท่านมีคำสั่ง รับคุณแม่เนี่ยเข้าไปเป็นโจทก์ร่วม
ใหม่แล้ว
กับพนักงานอัยการใหม่แล้ว
ครับ
ของ
ที่ 5ที่6นะ
ใช่ครับ
ครับ
ครับซึ่งตอนนี้ได้แถลงศาลชัดเจนศาลก็เข้าใจแล้ว
ครับ
ครับ
จึงได้ให้คุณแม่เนี่ยมีสิทธิ์เรียกร้องตามมาตรา 44 ทับ
ก็
1
ตัวเลขใหม่
กราบเรียนนิดนึงกราบเรียนขออนุญาตคุณแม่ว่าพอใจไหมครับผมขอถามคุณแม่เลยคุณแม่เปิดใจครับ พอใจไหมครับวันนี้
วันนี้คุณแม่ รู้สึกดีใจนะคะแล้วก็พอใจด้วยที่ ปอกับพี่เบิร์ตเขารับสารภาพ
ครับ
เราก็ไม่คิดว่าเขาจะสารภาพนะ ก็ดีใจเรื่องจริงๆแล้วเขาก็เป็นลูกคุณแม่มาพักหนึ่งแล้ว ลูกรัก
เขารับสารภาพว่าไงครับคุณแม่
รับสารภาพผิดตามข้อกล่าวหาที่
สารภาพผิด
เดี๋ยวให้คุณแม่พูดนะคุณ
อัยการ
ใช่
ทนาย
เขาจะมี3หัวข้อนะคะเดี๋ยวเขาจะมาลงมาให้สัมภาษณ์เอง
ครับ
นะคะเดี๋ยวรอพี่ปอเขาดีกว่าเขาจะมาจารณาเอง คุณแม่เขาจำไม่ได้คำพูดของเขา
แต่คุณแม่เซอร์ไพรส์ไหมครับที่วันนี้อยู่ดีทั้งสองท่าน
เซอร์ไพรส์มาก เซอร์ไพรส์เขาไม่ได้บอกใครเลยนะ
มีมาปรึกษาคุณแม่ก่อนไหมครับ
ไม่เลยเมื่อวานคุยกันแต่เรื่องคุณแม่ป่วยความดันขึ้น
คุณแม่ได้รับความยุติธรรมแล้วใช่ไหมครับ
เรื่องคดีไม่ได้คุย
การรับสารภาพของคุณเปิดไอ้คุณเบิร์ตและคุณปอนะฮะ
บอกกับเบิร์ตค่ะ
มันทำให้แม่ใจชื้นขึ้นไหมกับการที่อย่างน้อยน่ะลูกแม่ได้รับความเป็นธรรมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เรามาถูกทางแล้วครับมาถูกทางแล้วการดำเนินขบวนพิจารณาคดีเมียมาถูกทางแล้วขอเพิ่มเติมนิดนึง
เรามาถูกทางแล้ว ค่ะ ก็
เดี๋ยวให้ทนายดีกว่า
ดีใจค่ะดีใจกับกระบวนการยุติธรรมนะคะของศาล ค่ะ แล้วก็มาถูกทางแล้วที่ สองคนนี้เขาตัดสินใจที่จะสารภาพเพราะว่าถ้าเขาสู้ต่อไปเนี่ยมันจะแย่
ครับ
ครับ
ไปอีก
ส่วนอีก3-4 คนเนี่ยคุณแม่คาดหวังไหมว่าเขาต้องรับหรือไม่รับในอนาคต
อยู่ที่ตัวเขาเลย
อยู่ที่ตัวเขาเลย
เดี๋ยวจะมองนะ
ถ้าเขาสู้เขาก็ สู้ไป เราก็ไปบังคับเขาไม่ได้
เพราะณวันนี้เขาก็ยังให้การปฏิเสธไปขอมาแล้วก็ไปกู้มา
ขอมาจากตำรวจ
มีกี่ท่านที่อยู่ในเสียงนะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตรายละเอียดในขบวนพิจารณาดีกว่าครับไม่อาจก้าวล่วง
สองท่าน
คนที่ขับรถไปส่ง
ครับ
กับคนที่นั่งรถไปด้วย
สนทนาคุณแม่จำเสียงได้เลยไหม
ได้
เป็น1 ใน 6ใช่ไหม
ฮัลโหลครับ
ครับ
ผมสัมภาษณ์อยู่ครับสัมภาษณ์แม่อยู่
หลักฐานตรงนี้ก็ต้องขออนุญาตกลับเรียนนะครับว่าหลักฐานตรงนี้เนี่ยได้มอบไปให้กับศาลวันนี้ศาลท่านถึงได้พิจารณาให้คุณแม่เข้าเป็นโจทก์
คืออย่างนี้เราได้ยื่นบัญชีพยานแต่ว่าข้อมูลบางตัวนะฮะที่กำลังอยู่ระหว่างการกู้นะฮะเพราะมันเยอะมากนะฮะมันมีหลายไฟล์นะฮะเราก็จะได้นำมาเข้าสู่กระบวนการสืบพยานในคดีหลักของการฟ้องสำนวนใหม่ ในวันที่ 28 เมษายนที่จะถึง
หลักฐานใหม่ที่คุณแม่ว่าเนี่ยคุณแม่มีความมั่นใจในการต่อสู้คดีมากน้อยเพียงใด
เต็มร้อยไหมครับ
เต็มร้อย
ได้ฟังหรือยังครับ
มันจะ
คุณแม่ได้ฟังไหม
ได้ฟังแล้ว มันจะ แจ้งให้เราทราบว่า
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นในเรือ แล้วน้อง เสียชีวิตอย่างไรด้วย
ครับ
อยู่บริเวณไหนในเรือด้วย
สองคนที่ว่าคุยกันเนี่ยระบุถึงเหตุการณ์ดังกล่าวเลยใช่ไหม
คุยกัน
คุยกัน
ขออนุญาตแค่นี้ได้ไหมเดี๋ยวอาจจะก้าวล่วง เป็นการกดดัน
ด้วยความเคารพคุณแม่จ๋าคุณแม่จ๋าด้วยความเคารพการเรียกร้องค่าเยียวยาตัวเงินตัวใหม่เนี่ย
ครับ
มากน้อยกว่า40 ล้านยังไงครับ
เท่าเดิมค่ะ40 ล้าน
40 ล้านเหมือนเดิมไม่มีเศษ 80,000แล้วนะ
อ๋อมีสิ 40.8
40.8 80,000 มาจากไหนอ่ะ
8
ให้800,000มาจากไหน
ก็มาจาก
ยอดเดิม
9 ล้าน 2
อ๋อ
ให้เป็น5
50 ล้านลบ9 ล้าน 2
แล้วทางฝ่าย ผู้กรณีก็บอกว่าจะมีการฟ้องกลับคุณแม่กังวลไหม
หรออ๋อเขาบอกเมื่อกี้เหรอคะ ฟ้องกลับเหรอ
ฟ้องกลับข้อหาอะไร
คุณแซน
เรียกคุณแม่กลับด้วย40 ล้าน
จริงหรือเปล่า
คุณแม่มีตังค์จ่ายไหมเนี่ย
พูดเมื่อกี้โอ้ยเมื่อกี้ยังกอด
คืออย่างนี้นะครับ
เขาพูดเมื่อกี้เหรอฮะ
ใช่
ผมขออนุญาตนะฮะ สัมภาษณ์
คือเราก็มั่นใจในพยานหลักฐานนะครับ
พยานหลักฐานเราชุดใหม่เนี่ย แน่นปึก แน่นปึก
ปึกแบบมากๆเลยครับ
ไม่งั้นศาลก็คงไม่รับพิจารณาครับแล้วก็อาจจะต้องเข้าสู่กระบวนการ สำนวนใหม่
ถามคุณแม่ตรงๆไหมว่าวันนี้คุณแม่มีความกังวลเลยหรือเปล่าไม่มีใช่ไหมครับสบาย
วันนี้เราได้รับความยุติธรรม
วันนี้ที่เอามาให้ศาลเนี่ยคุณแม่เห็นหมดแล้วทุกอย่างเลยใช่ไหม
เห็นค่ะ
ได้ฟังไหมครับ
ได้ฟังเรียบร้อย
ครับ
ก่อนหน้านี้คุณแม่ไม่เคยรู้มาเลยแต่ว่ามันมีตัวนี้
คือ เอาพูดตรงๆเลยนะ ไอ้ตัวเนี้ย
ครับ
ตำรวจเนี่ยไปเอามาจากในรถน้องโม
ครับ
ครับ
นะแล้วเอาไปเก็บไว้ในลิ้นชัก
อืม
1 ปี
ครับ
ไม่ทำอะไรเลย
ครับ
จนวันหนึ่งเนี่ย
ขออนุญาตครับคุณแม่
อ่า
เดี๋ยวอาจจะก้าวล่วงนิดนึงรายละเอียดเดี๋ยว
เหรอคะ
แล้ว
ขออนุญาตไปดูพยานหลักฐานตอนที่ท่านสืบพยานดีกว่าครับ
เราก็ไปขอคืนมา
แล้วอย่างนี้คุณแม่ไม่เล่นงานตำรวจเหรอ
อ๋อคือตอนนี้นะฮะเรารอการความยุติธรรมรอได้รับการเปิดเผยจากกระบวนการสืบพยานครับ
อืม
เรายังไม่มีหน้าที่ที่จะต้องไปดำเนินคดีหรือไม่มีหน้าที่ที่ต้องไปกล่าวร้ายใครครับผมเราขอความยุติธรรม
ก็
ครับผม
เอางี้ท่านเดี๋ยวความจริงจะกระจ่างในเร็ว
ครับ
เนี่ยค่ะ
วันนี้ครับนะครับ
โอเค
โอเคครับครับ
เนาะโอเคเนาะเรียบร้อย
โอเคงั้น
ร้อนค่ะร้อน
ร้อนเนาะร้อนขอบคุณมากนะครับ
เกรงใจครับ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ที่แม่กลับไปกลับมาเนี่ยไม่ต้องพูด
ไม่กลับฮะไม่กลับฮะขออนุญาตคำถามนิดนึงฮะ
ไม่คือไม่กลับครับคือศา
คือ
ลพิจารณาแล้วครับสั่งแล้วในวันนี้นะครับให้คุณแม่เนี่ยเข้าไปเป็นโจทก์ร่วม2ให้คุณแม่มีสิทธิ์เรียกค่าเสียหาย3คุณแม่ไม่จำเป็นต้องวางค่าธรรมเนียมศาล
ครับ ค่าธรรมเนียมศาลในส่วนที่เรียกเกินส่วน
นะครับนี่
โอเคแล้ว
ที่จำเลยที่3อะ
สองคนที่รับสารภาพเนี่ยโอเคว่ารับว่าเป็นคนทำประมาทแต่ไอ้อีกสามคนสี่คนเนี่ย
สี่คนที่เหลือ
ให้การว่าไงฮะ
ปฏิเสธครับ
ก็ยัง
ใช่ครับยัง
ถึงจะต้อง
ปฏิเสธ
ปฏิเสธ
มีการ สั่งสำนวนฟ้องสำนวนใหม่เข้าไป นะครับเป็นคดีใหม่เป็นเลขใหม่เข้าไปนะครับ
อืม
ภายใน15วัน
ครับแล้วในส่วนค่าเสียหายที่คุณแม่มีสิทธิ์เรียกร้องใหม่
ครับผม ครับผม
ไอ้สัญญาเก่าโมฆะใช่ไหม
ใช่
คืออย่างนี้สัญญาเก่าเนี่ยนะครับเราได้มีการเพิกถอนนะครับเราได้ยื่นคำร้องขอเพิกถอนในส่วนที่ไม่สมบูรณ์เนื่องจากสัญญาฉบับเดิมเนี่ยยังไม่ได้มีการพิพากษาเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับแต่ผลของการที่จำเลยที่1 ที่ 2ชดใช้เยียวยาเนี่ยจะมีผลต่อก็คิดว่าไม่ผมก็ไม่อาจก้าวล่วงถึงการพิจารณาตัดสินคำพิพากษาคือศาลได้นัดวันที่10 พฤษภาคม
วันที่10 พฤษภาคมเพื่อพิพากษาจำเลยที่ 1จำเลยที่ 2
2566 ครับ
แล้วสตังค์ที่รับไปก่อนหน้านี้คืนหรือไม่คืน
ครับ ครับ อ๋อไม่ฮะท่านขออนุญา
คือ ขออนุญาตครับ
ตตั้งคำถามนิดนึงคุณตั้งคำถามให้ถูกประเด็น
ครับ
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 คือการชดใช้เยียวยาจำเลยที่2ผมได้อธิบายแล้วว่ามีผลนะฮะมีผลต่อการพินิจฉัยของท่านที่จะพิพากษาคดีของจำเลยที่1ที่2ในวันที่10 พฤษภาคม 2556 นี้
แล้วให้ผมให้การเพิ่มเติม
ครับผม
บอกเพิ่มเติมนะครับว่า
ครับ
เงินที่จำเลยที่1จำเลยที่2เนี่ยให้คุณแม่
ครับ
มันเฉพาะส่วนของจำเลยที่1จำเลยที่
ใช่ครับ
2กับคุณแม่นะครับ
ใช่ครับ
คุณแม่คะวันนี้แซนกับติกนี่ได้ทักทายหรือได้ยังไงกันบ้าง
โอ้คุยกันค่ะ ทักทายกัน แซนสวยวันนี้ก็แซนก็สวยนะ
กลับเรียนใหม่นะครับเพิ่มเติมนะฮะ ศาลท่านมีคำสั่งให้ เจ้าพนักงานอัยการยื่นฟ้องจำเลยที่3ที่4ที่5 6ในข้อหาประมาท คือข้อหาหลักที่ศาลจำหน่ายคดีไปเนี่ยฮะยื่นเป็นสำนวนใหม่เป็นเลขคดีใหม่ ภายในวันที่28 เมษายน ครับใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
28 เมษายน 2566 เพราะฉะนั้นคดีนี้ ผมคิดว่า คุณแม่ก็อาจจะต้อง ยื่นพยานหลักฐานใหม่ที่เราได้รับ
ค่ะ
จากพลเมืองดีนะครับ แล้วจาก
แล้วก็ที่แจกที่ไปเมื่อเช้านะคะ
ที่เราค้นหา ครับ ก็จะเป็นการเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับ เป็นการเริ่มนับหนึ่งใหม่ในขบวนพิจารณา
อืม
ในคดีใหม่ต่อไป
อืม
สิทธิและหน้าที่ของคุณแม่ก็จะต้องเริ่มดำเนินการใหม่เหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็กราบเรียนครับ
หลักฐานใหม่ที่ว่าน่ะ
ครับ
โดยเฉพาะกล้องวงจรปิดหน้ารถกับการ์ด
ครับผม
memory เนี่ยนะฮะตรงนี้มันระบุถึงขั้นว่าใครพูดกับใครใครเจรจาอะไรกับใครเลยใช่ไหม
ครับผม
ใช่ใช่
ใช่
แต่ขบวนการนี้มันจะต้องมีการไปตรวจสอบไหมว่าเป็นของจริงของปลอม
เราได้มีการ ให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับกู้ข้อมูลที่ถูกลบล้างไปแล้วนะฮะ เรามีผู้เชี่ยวชาญที่ รับรองมาตรฐานนะครับ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาต อยู่ในชั้นของการสืบพยานครับผม
ซึ่งตรงนี้มีความชัดเจนเลยใช่ไหมในการสื่อสารภายในรถ
คือเราต้องมอบให้กับทางอัยการ
ใช่ค่ะ
ว่าใครทำหน้าที่อะไรหรือ
ก็ขออนุญาต
พู ดกันนะครับพูดกันโดยที่ไม่
ครับ ครับ
ได้รู้ว่ามันมี
อืม
การบันทึก มันก็เลยเป็นการสนทนากัน
ครับเป็น
ก่อนหน้า